สวัสดีครับพบพ้อกับหากินเที่ยวบ้าน BY ลุงทวีคือเก่าครับพี่น้องมามื้อนี้พาพี่น้องออกมาข้างนอกครับนี่บรรยากาศข้างนอกครับป่าเขาเขียวๆครับ ลมพัดวีวีครับ พาพี่น้องมากินนี่ครับ ขนมจีน ขนมจีนครับมื้อนี้พาพี่น้องมาซดเส้นครับ ขนมจีนน้ำยาป่าครับ นี่น้ำยาป่าครับพี่น้อง มาเป็นหม้อเลยมื้อนี้ น้ำยาป่าตีนไก่ แล้วก็ ตับไก่ไตไก่ครับนี่เดี๋ยวราดเลยครับ ใส่อยู่ริมไฮ่ริมนาครับมื้อนี้ กินอยู่ริมไฮ่ริมนา เบิ่งครับตับ ใส่ตับนำ ยาป่าข้นๆเลยครับตีนไก่เต็มๆมื้อนี้ ลมเย็นๆครับนี่ใต้ฮ่มไม้ นะครับ บรรยากาศลมเย็นๆเลยนะครับ ผักกะสิมีนี่ครับต้นหอมนะครับ แล้วก็ผักอีตู่ครับผักอีตู่แล้วก็มี นี่เอามากินกับผักไอ้ดอกอัญชันครับดอกอัญชันแล้วก็ผักชี แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับเนาะ มาโอ้ลมแฮงครับพี่น้อง ชัดบ่เนาะ โอ้เสียงเพิ่นเลื่อยไม้ แอดแอดแอดอยู่ครับอยู่ข้างๆครับ มาพี่น้อง ลมเย็นดีครับ มื้อนี้มาพี่น้องมาเด้อพี่น้องสุผู้ทุกคน มากินนี่ครับขนมจีนน้ำยาป่านำกันครับ แซ่บๆนะครับ ดอกอัญชัน เดี๋ยว คำแรกขอใส่ตับเลยครับ ได้การครับ ดอกอัญชันลองเบิ่ง เข้ากันครับ มากินแบบขิงสิ เอกชายจังซี่ครับเหมือนขิงกระชายนี่ที่ ทุบจักหน่อยอะครับ ส่วนหนึ่งเอาไปตำใส่ ส่วนหนึ่งก็ทุบจักหน่อยแล้วก็ เอาลงในน้ำยาครับ มันสิหอม โอ้เสียงนก นกบินไปบินมา บรรยากาศดีครับร่มเย็นดี ขาไก่พี่น้อง ด้านหลังก็จะเห็นรถแล่นไปแล่นมาครับติดกับถนน นะครับ บรรยากาศมื้อนี้โอเคอยู่นอกสถานที่ เป็นคลิปแรกครับที่ออกมานั่งกินนอกสถานที่ นะครับ เก็บบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง เสียงตัดใหม่ดังครับ <laughs> หนวกหูไว้นะครับเด้อ นี่ครับไต ใส่เป็น ตอนยังไงเลยครับไตบ่ตัดเลย นะครับ ตามไปพักตู น้ำยาปลา น้ำยาปลาคืนไก่ ใส่ไก่ใส่ตับ มายุบกับผักครับ ปลาสดเส้นครับมื้อนี้สดเส้น ตีนไก่ เปื่อยกำลังดีครับ เปื่อยดีอยู่ ยังงกครับ งกห้อง นัวดีครับ รสจัดจ้านมากครับ เผ็ดน้อยๆ มีลูกโดดกัดเอา ลูกโดดครับ ดอกอัญชัน แซ่บอยู่ครับ ดอกอัญชัน เอากำลังเขียวลมพัดวีวีครับ บรรยากาศดี เสียที่เพิ่น ตัดไม้ครับ เสียงดัง เบิดเร็วแท้ เติมอีกครับบ่อิ่ม โลนึงครับมื้อนี้ ถ้วยมันหน่อยก็เลยใส่ ได้ส่ำนี้ครับ เติมอีก บ้านพี่น้องเอิ้นเป็นหยังน้อย บ้านผมเอิ้นเป็นติ้ว นี่เป็นติ้ว เอาส่ำนี้ก่อน บ้านลางคนก็เอิ้นเป็นใจ เป็นจับ เป็นใน ก็แล้วแต่แต่ละบ้านนะครับจะเอิ้นแนวใดเนาะ โอ้ติดมือมันนี่ ยางเหลือหลายครับยา เฮ็ดมาเองครับ ใส่ขาไก่น่ะ นี่ ไตยังเหลือครับ ขาไก่ตับไก่ หอมๆเลยใส่กระชาย หอมแดง กระเทียม สดน้ำก่อนครับ โอ้ เอา ก๊อกแรกเบิดไปแล้วครับนี่ก๊อกสอง มาพี่น้อง แซ่บๆต้องกันอีกก๊อกสอง ขนมจีนครับ เต็มๆเลย แซ่บ ตีนไก่เนียนๆครับ ผักซี่นี่เข้ากันครับขนมจีนครับ ผักซี่ โอ้เย็นสบายใต้ห่ม ต้นกฐินณรงค์ครับดอกกำลังงามเลย เสียงตัดไม้เงียบแล้วครับ ขาไก่เน้นๆ รสดีครับ หลูดเลยครับผัก คิดอยากเมนูเส้นครับก็เลยเฮ็ดมาสู่พี่สู่น้องครับ บ่ได้กินโดนละเมนูเส้น ขนมจีน ตับครับตับ ลูกโดดพร้อม เผ็ดๆครับ เสียงตัดไม้ดังขึ้นดังขึ้น ไข่หอยเชอรี่ขึ้นแซวข้างหนอง คำใหญ่ครับ เหลือตีนไก่ โอ้ลมเย็นสุดยอดเลยครับ ลมเย็นดีฮะ ใต้ต้นไม้ต้นหัวที่นรงค์ สินเทพา เหลือแต่ขาไก่ แซ่บเหมือนกันครับ แซ่บอยู่ บรรยากาศดีนะ ท้องฟ้า ต้นเขา รถแล่นไปแล่นมาครับ แซ่บครับ เบิดพี่น้อง แล้วก็น้ำ มื้อนี้เมนู ขนมจีนน้ำยาป่านะครับ ตีนไก่ใส่ไตใส่ตับ แซ่บอยู่ครับ ข้าวปุ้นเกือบโลนะครับ เหลืออยู่ประมาณ ติ้วสองติ้ว ติ้วหนึ่งครับ ติ้วกว่าๆ โอ้ แต่ว่าแซ่บนะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา โอ้ เสียงนกฮ้องนะครับ ลมวีวีนะครับ ข้างน้ำ ด้านหลังมีรถแล่นไปแล่นมานะครับ เอา ฝากพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจเลยนะครับเด้อ เอาบรรยากาศนะครับ บ้านๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ หากินเที่ยวบ้าน บายรุ่งทวี ลาพี่ลาน้องไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ